ฝากติดตามบ่างด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ
สวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เฮาก็ลุกมานึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะแล้วก็คือสิได้ช่วยข้าวแล้วแหละ มาบ้านมื้อนี้อากาศมีลมพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเย็นอยู่แต่มีลมเนาะเฮาสิเริ่มมาเบิ่งเฮาลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำ อันนี้แม่นห้องอยู่ห้องกินเฮาเนาะก็ห้อยเสื้อกระตาไว้แบบนี้แหละ นี่นึ่งข้าว อันนี้มันมะตุ่มแหย่เนาะ มะตุ่มแหย่ที่เขากินได้อันนี้ โอ้แจ่วมะขามป้อมแต่หวานดี บรรยากาศยามเช้าก็สิประมาณนี้ เอฟ ซี ท่านเริ่มมักวิถีชีวิตแบบนี้เนาะ มีต้องไปวุ่นวายกับเพิ่นเลยอีก ถ้าคนโสดคนไม่มีคู่ก็อยู่ได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าคนมีครอบมีครัวก็สิอยู่ยากแหน่เดะเนาะต้องหาอยู่หากิน คนโสดก็ อยู่ได้เยอะหาคือกันเนาะหาอยู่หากินคือกัน นี่แหละวันนี้อันนี้คือเบิ่ง เครื่องปลูก อยู่ทางลุ่มเนาะพู้นอยู่โซนพู้นก็มีโซนพู้นก็มีโซนนี้ก็มีเบิ่งแน่ผูบักหลายๆนั่น มาติดตามเบิ่งวิดีโอในตอนต่อไปเด้อ มื้อนี้ก็จะไปเกอไก่เกอเป็ดเกอหมู ในยามเช้าเนาะแล้วเรามาตักเอาหำก่อน มา หำนี่ก็เขาขายสอบหนึ่งก็จะประมาณ แปดสิบพันกีบ เนาะ เป็นหำหำอ้อมมาจากโฮงซีเลยนะทุกคน แปดสิบพัน ก็หลังจากเขาเกิน เกิดเป็ดแล้วนี่ก็จะได้เกิดมาน้อย ไป จับแล้ว มามาพี่ลูก เอ๊ะ มาได้เกลือหมูกันทุกคน นี่มาเบิ้งมาเบิ้ง มาเบิ้งเคยๆเลย ทั้งเป็ดทั้งหมู อืม อ่ะเห็นบ่เป็ดไก่กินหำกิน อย่างเป็ดอีเนาะ มาพี่เด้อ ตัวเผาหำเพื่อนเลยเด้อ เออ เห็นบ่เห็นเป็ดเห็นไก่อยู่บ่
อืม
เป็ดก็มีหลายไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันตายนำเนาะเพราะว่ามัน เป็นพยาธิบ่รู้ว่าในเลยแล้วแล้วก็หมากัดนำแน่ ตายไปนำ เป็ดก็ สาวปลายโตพุ่นแหละก็ยังเหลือ ยังเหลือประมาณสิบโต หรือว่าสุดก้อนน้อยๆให้แหละตายหมดเป็ดนะ ก็ยังเหลือตอนนี้ก็ ของเฮาก็ยังเหลือประมาณ เบิ่งซื้อมามื้อนั้น เรียกว่าหกโต เออซื้อมามื้อนั้นสิบโต สิบโตก็ตายตัวหนึ่ง ตายตัวหนึ่งก็ยังเหลือเก้า เดี๋ยวนี้เป็ดปัจจุบันนี้ยังเหลือเก้าตัวนะทุกคน มาพี่เบิ่น เห็นบ่เป็ดนี่ มันหำนี่ อาศัยหำนี่แหละอาศัยไปชี้เข้าแล้วก็เอาหำให้มันกินเป็ดก็ได้ อ่ะเบิ่ง อืม ดิบ นี่ อ่ะ เดี๋ยวอัน ต่อไปจะได้ไปหาเกลือมาก่อนทุกคนบัดนี้เกลือมาน้อย อ่าจะประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็ดนี่นอกจากเสื้อตะนางแล้วนี่คันคันสิให้มันอยู่แต่ในข้อนี่ ข้อข้อเฮาต้องสูงเนาะ ว่าถ้ามันอ้อไปนี่ อ่า มันอ้อไป ม้าน่ะกัดตลอดเนาะ ขนาดเฮาอัดประตูไว้นี่มันยังมีอยู่เลย ประมาณเฮาเฮ็ดนี่ประมาณ เมตรปลายหรือสองเมตร เนาะ ในการที่ว่าขัง ขังมันไว้ มีเยอะมันอ้อ ย้าน ย้านหมามากิน แต่ขณะนี้ก็มันยังอ้อไปนะ อาศัยแต่ว่าเกอ ได้เห็นแต่ตอนเกอนี่แหละนี่ อ่า เป็ดนะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองโต สิบสองโตก็แม่นเป็ดเฮาหมดดอก เป็ดเขาอีแม่แน่ เขาอีแม่ก็ซื้อมาเพิ่มคือกัน อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปเกอม้าก่อนเนาะบัดนี้ รถจะเมียงบ่ฮะ มันขายแต่บ้านเลย
ฮะ
มันขายแต่บ้านเลย
บ่จัก มันคายแล้ววะ
เกิดมาก่อนทุกคน ไปหูมันดึงหูตะลุ่มครับ เห็นบ่ตะลุ่มปุ่มน้อยๆเออเออ
อันนี้
เออ เดี๋ยวมันได้แล้ว อ่ะสิประมาณนี้แหละ ไป นี่สามตัวนี่แหละ หากัดเป็ดกัดไก่ ไก่ออกมาเป็ดออกมานี่ ทุกคนหุ้มซะเลย มาทุกคนบัดนี้กินข้าว มา เอากินนี่ก็ได้ กินนี่ก็ได้ กินข้าวนำกัน ไอ้ตู้อะ ตำถั่วยมันเศร้า ปิ้งเป็ดจ้ะ จะบ้อง ข้าวร้อนๆเลยนะทุกคน นี่ ตำมะโถ มากินกินข้าวนำกันเนาะ มันก็แซ่บอยู่ตำมะโถยามเช้า อันนี้จะเป็นผัก น้ำผัก เอาผักมาซอยๆแล้วก็มาต้ม ต้มแล้วก็เฮ็ดเป็นแจ่วน้ำผักอันนี้ ผักกาด เอาสิฟังส่ำนี้แหละ ก็ถ้าเบิ่งในตอนที่เราเฮ็ดเว้ผานมันพู้นแหละทุกคน ก็จะถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่ามันงามมัน <coughs> มันใหญ่ไปเลยเนาะ มาติดตามเบิ่งนำกัน ในวิดีโอต่อไป
ฝากติดตามบ่างด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ